ต้องโพสต์ก่อนไหมเผื่อมีคนอยากได้บัตรประกันมากกว่าลุง
บัตรประกันเนี่ยบัตรประกันผมสังเกตนะเราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราโดนลุมลุง ลุงขายไปเถอะถ้าแบบหนึ่งหนึ่งอ่ะไม่ได้ใช้หรอก
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับมีเอาบัตรประกันไหมขายสี่แสน เงียบ
ลุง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  มาถึงแล้วลุงจะไปขายเขาแล้วเขาหวัดแค่หวัดดีนะ
เอาเผื่อเขาจะเอา
ลุงก็โพสต์โพสต์ดิโพสต์
ดิมึงโพสต์ดิ
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าเป็นลุงโพสต์อ่ะมันดีกว่าไง
ดีกว่าเฮียอะไรเขาไม่โทรมาหากูแล้วไอ้สัตว์ เออกูไปไล่แทงคนไหนเฮีย
ทำไมทำนิสัยอย่างนั้นนะ
อืม ก็ตอนนั้นกูเก๋าอะ
แล้วตอนนี้
ก็ได้หมดเหมือนกันอะ
มันไม่ก่อเรื่อง
อติสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาบัตรประกันไหม
เฮ้ยทรงผมเฮียอะไรโคตรเท่เลย
จ๋าป่ะลุง
เฮ้ย
เลขอะไรพลอย
อติกูไปเปลี่ยนทรงนี้ดีกว่าไอ้สัตว์
ได้ดิ
เท่ปะ
เท่
นี่ก็โดบังชิงกี้อ่ะ
น้องฟังชิงกี
แต่ว่าโดบังชิงกี้อติ
ผมบักเนี่ย
ฮัลโหลครับผม
ติวันนี้ขึ้นเกาะป่ะเนี่ย
แหมลุงลุงมีลูกค้าเข้าลูกค้าเข้ารวมเทรดนะมาเรเบลครับมาเรเบลเลยครับ
เท่าไหร่
ต้องเลยสามรวมเทรดไง
เออ
อ่า
อ่าโอเคครับมามาเรเบลครับผม
โอเคเห็นปะเห็นปะมีคนให้เยอะ
ถ้าเกิดกูลงไปเขาแทงกูปะ
มีคนให้เยอะ
เฮ้ยไอ้ก๊อตบินบินเด้งว่ะ
โอ้ยมีลูกค้าเต็มเลยมีคนด้วย
เอาไอ้เฮียนี้ไหมสัตว์
ครับขอโทษครับลูกพี่อย่าทำตอนเลยครับ
อาวุธผมอีกครึ่งชั่วโมงเก็บได้ครับไม้โพ
ใจเย็นนะครับลูกพี่ใจเย็นนะครับ ตู้อยู่ไหนวะ
แล้วเรียกพระเจ้ามายังไงอ่ะลุง
คือปกติเขาให้เทรดหน้าเวทีครับแต่ถ้าถ้าหลายใบน่าจะต้องเรียกพระเจ้าลงเลเวลได้ไหม
ขายสักห้าใบ
ไอ้ก๊อตเม็ดละเม็ดละหมื่นสี่ก๊อต
แล้วแล้วหกใบลุงมีมีคนด้วย
หมื่นสี่ไม่เอาเฮีย
ผมหาลูกค้าให้
เดี๋ยวประกันบูด
ได้ไหม
ลุงขายกี่ใบครับ
ห้า
ห้าใบใช่ไหมลุง เพราะวันนี้ผมเพิ่งผมเพิ่งเทรดผมเพิ่งเทรดไปห้าใบอ่ะผมซื้อได้สองใบอ่ะลุง
เชี่ยบินมาเต็มเลยว่ะเชี่ยบินเต็มเลย
กูลงวันนี้เดี๋ยวลงของลุงทอมไปแสนหนึ่งพรุ่งนี้ก็ได้แปดหมื่น
มันหมดเวลาแล้วป้ามันมันแค่ยี่สิบห้านาทีเขาน่าจะให้อยู่มั้ง
ผมว่าน่าจะน่าจะให้นะครับ น่าจะให้เขาเขาน่าจะว่างเลยครับ นายกอ่ะ
มันแต่งเหมือนกันเลย
จะเอาไปทำไมอ่ะใกล้ตายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ยน่าจะต้องตายยากหน่อยครับลุงก็เดี๋ยวมีตรงมีศึกอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีเตรียมเผื่อไว้ครับ
เหรอ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับลุงตรงนี้
สบายดี อันนี้ผมมาพักร้อน
อ๋อพักร้อนเหรอครับ
แต่ออกแกงมาละ
อ้าวแล้วใครตอนนี้ใครเป็นบอสเหรอครับลุง
ไอจุก
เฮ้ยบอสจุกต่อไปนี้ผมต้องเรียกว่าคุณจุกหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ต้องเรียกบอสจุก
บอสจุกนะ
เพื่อนรักอยู่ด้วยนี่เพื่อนรักอยู่ด้วยนี่ตอนนี้เพื่อนรักก็อยู่นะ
ได้ข่าวโดนโดนฟาดหัวไว้นี่ไม่ไม่แค้นเหรอไม่เจ็บ
ก็ก็นิดหน่อยครับเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวรอพร้อมอีกนิดนึงครับ
ไม่ไหวหรอกจะตายอยู่แล้วเราอะ
เอ้ยเพราะผมว่าเอาเอาสู้จนตัวตายครับ
ตายอยู่แล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้สู้หรอกผมว่าน่าจะตายก่อนอะ
ผมร้อนที่เชี่ยมาก
โหลไอ้บาวโหลโอโอนเงินให้หน่อยเด็เลขห้าสามสามโอนมาสี่แสนห้า
อันนี้หัวหน้าแก๊งเหรอครับเนี่ย
ใช่
ไม่มีตังค์เหรอไอ้เหี้ย
พอดีว่าผมผมผมใช่ครับใช่ครับผมตั้งกฎให้ตัวเองไว้
เออว่าไงจี
เดี๋ยวหมดครับหมดทุกวัน
ปากแซบไอ้เหี้ยหมายถึงเรานะ
เนี่ยเหรอ
โทษครับลุงโทษครับขอรถออกหน่อยนะครับ
ไม่ถึงบายลุงคนเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ไหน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 ไม่ต้องเรียกพระเจ้าอ่ะแล้วเรียกพระเจ้ามันยังไงอ่ะเขาน่าจะขายอยู่ปะ
น่าจะเทรดได้มั้งถ้าไม่มี story อ่ะลุง
อืมเจอเวลามาแค่นิดเดียวเองน่าจะได้ปะลองเรียกพระเจ้าหน่อยดิดวงบุญส่ง
เรียกเรียกเรียกไปแล้วครับเรียกไปแล้วครับเรียกในทวิตไปแล้ว
ถอดถอดหน้ากากออกบ้างดิไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
อ่าตอบตอบไปครับ
เหี้ยโคตรแก่สัตว์
โอ้ยผม ผมแก่ครับ แต่ว่า
ผมเก๋าบอกไปเลย
โอ้ยไม่เก่าหรอกครับ
ฮัลโหล
โหลว่าไง
อ่า
แลกแลกแลกบัตรได้ปะ
อ๋อแลกบัตรได้
แป๊บนึงแป๊บนึงโจ้
หน้าเวที
ไม่เอาไม่มันมันมันแลกหลายใบไง
อ๋อแลกหลายใบซะด้วยรวยซะด้วย อ่าเลขเจ็ดเจ็ดศูนย์สองครับใครเทรดให้ใครอ่ะ
ไม่ผมเทรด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 ผมเทรดให้ลุงบุญส่งอ่ะ
อ๋อโอเคได้มาเจ็ดศูนย์สอง
โอนตังก่อนดีกว่าโอนตังก่อนดีกว่าเลขยี่แปดเอ่อโอนมาห้าแสนแล้วก็จ่ายให้พระเจ้าแสนหนึ่งใช่ไหม
อะไรนะ
ไม่ก็ค่าเทรดมันเท่าไหร่อ่ะ
ค่าเทรดใบละแสน
เอาใบละแสนไม่ลุงส่งจ่าย
สอง สองใบครับลุงสองใบครับ อุ้ย
อะไรสองใบ
อ่า
เอาห้าใบไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับผมผมตอนนี้ผมผมเพิ่งรับมาห้าใบครับ
หน้ามืดตามัว
ใช่
อ่ะต้องรีบหนึ่งใบอีกใบ
ได้ไหม
หรือใบใบเดี๋ยวตักเล่
ใช่ไหมหยิบหยิบออกมาแล้วใช่ไหม
ไม่เหยียบมาแล้วออกมาแล้ว
โอเคโอเคลุงบุญส่งสองแสนโอนมาแล้วโอเค
ฮัลโหลมึงต้องโอนให้กูอีกสองแสนมากูลืมค่าเทรดใช่ห้าสามสามฮัลโหลได้ยินป่ะโอนค่าเทรดมาให้หน่อย ลืมค่าเทรดอีกสองแสนใช่
ลุงส่งโอนมาแล้วโอเคครับผมครับไปแล้ว
ซื้อสองใบไงสองสองห้า
ว่าว่าว่า
ใช่สองสองห้าไง ก็คือมันจะได้แค่ค่าค่าบัตรเดี๋ยวกูลืมค่าเทรด
ขอบคุณ เค อาร์ หนึ่งด้วยนะครับ
เอาเอาจากลุงเลยครับ
สองสองห้าสองสองห้า
คุณคุณคุณเนี่ย
เอาไอ้แท็กซี่มันไปแล้วอ่ะ
ก็คือเป็นเลขห้า
มาใหม่ดิ
อยู่นั่น
ไหนอะ
อ้าวไปไหนอะ
สามนี่คือรวมรวมค่าเทรดเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่รวมไม่รวมก็ใบใบละแสน
ขอยินอยู่ตรงนั้นปะ
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขายขายเทอริสโมเอา
สองแสนห้านะ
ขายเทอริสโมแดกแล้ว
แสนห้าสองแสนห้า
อะ
มันไม่ค่อยมีคนซื้อแล้วราคามันสูงไปฮะแต่ประกันอ่ะ
ห้าสามสาม ห้าสามสาม เมื่อกี้สองสองสองห้าไม่ใช่เหรอครับลุงสองสองห้าได้ไหมคนละครึ่งทางไป
อ่าได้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 
ได้ไหม เลขอะไรครับลุง
เลขยี่แปดครับ ผมถือว่าผมให้เพราะว่าไหนๆก็ใกล้ตายอยู่แล้ว
โอ้ยตายยากหน่อยครับลุงผมอ่ะ
รอ
ใช่
อย่าหาเรื่องนะเซิร์ก
แล้วทักลี่ไปไหนแล้ววะ
ผมเนี่ยผมยืนยืนคุยกับลุงผมผมต้องหันข้างอ่ะผมไม่กล้าหันหน้าใส่ลุงเลยอ่ะ
ผมก็มีอะไร
ตัวอะไร
เออผมไส้แตกอะไรเงี้ย
ได้แตกเรื่อง
มันก็เสียวๆไงครับ เพราะว่าผมไส้แตกประจำเลยครับ หันหลังหันหน้าคุยกับใครมีไรไส้แตกตลอดเลย
ผมต้องกลัวคุณแล้วแก๊งใหญ่เนี่ยแก๊งใหญ่ได้ข่าวว่ารวมรวมคนเข้าแก๊งเยอะด้วยนี่อะไรนะ
เออ
ไอ้แก๊งอะไรนะเซิร์ฟ
วันช็อตวันช็อตวันช็อต
เออวันช็อตใช่ไหม
อ่า
เอาวันช็อตเข้ามาอยู่ด้วยเนี่ยประเด็นน่ะ
นิดหน่อยครับลุงไม่เยอะครับ ไม่เยอะครับ ไม่เยอะครับ ไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่
ได้ว่าแต่มันมีคนหนึ่งไปเผารถผบเมงอ่ะ มันอยู่ใน
ได้เหรอครับ
ไออยู่ในนครบาลด้วยชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะดิแต่เขาระบุตัวมาเลยอ่ะว่าเป็นวันช็อตเก่าอ่ะ
ใช่
ใช่เหรอครับ เพราะว่ามันมีมันมีมันมีวันช็อตที่ที่ออกจากวันช็อตแล้วก็ไม่ได้มาอยู่นครบาลด้วยครับใช่ผมก็เลยไม่แน่ใจ
เรื่องนั่นเรื่องน่าจะเพิ่งเกิดขึ้นนะมั้ง
ตามให้หน่อยได้ป่ะตามให้หน่อยได้ป่ะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวตามให้ครับเดี๋ยวตามให้
ถ้าเรื่องเก่าแล้วเขาคงไม่เอามาพูดตอนนี้หรอก
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามให้ครับ
อยู่นี่เนี่ยอาจารย์รีบไปมาเลยลุง
อืม
อีกรอบ
ไอตีมันซ้อมตีไม้ด้วยไว้ตีหัวนครบาลมั้งไอ้เหี้ยดูดิ
เฮ้ย
ว่าไง
นี่ไงมาแล้ว
อีกบัตรหนึ่งให้คนนี้
อ๋อมีใบด้วยโอเค
เอออีกใบหนึ่ง
เรียกกระเป๋าอะไรครับ
เลขเจ็ดศูนย์สองอันนี้กีฟให้ใครอ่ะลุงบุญส่งเหมือนเดิมเหรอ
ให้ผมให้ผมให้ผม
ไม่ไม่ให้ใครคนนี้ให้คนนี้เดี๋ยวผมจะดูจากลุงแม็กเหมือนเดิม
ได้ยี่แปด
เรียบร้อย
ได้ยี่แปดครับ
เจ็ดศูนย์สองครับ
อะไรอย่างครับลุง
ได้แล้วฮะได้แล้วฮะขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเจ็ดศูนย์สองนะครับ
อ้าวผมโอนไปแล้วนี่เจ็ดสองศูนย์ชิบหาย
อ้าว
ให้ให้เวลาเลยก็ได้ได้เลย
หกเก้าสี่หกเก้า
แย่แล้วโอนไปเท่าไหร่อ่ะ
ผมเป็นแสนหนึ่งเลยครับ
เวรกรรม
เล่น
ขอบคุณครับ
เอามาจะหาชิบหาย
เฮ้ยลุงผมไม่ได้เก็บสวยจากแก๊งลุงเลยนะ
สิบสิบล้านนี่ครับลุง
อันใช่เหรอ
ไปอ่ะใช่
นะคนละเรื่องหรือเปล่า
คนละเรื่องนี่
ก็แบบว่าเห็นว่าคุ้มคุ้มครองคุ้มครองเดือนหนึ่งไม่ใช่ครับลุงใช่ไหม
อันนั้นไม่ผมผมผมไม่ได้อยู่ในแก๊งแล้วไงอันนั้นมันแก๊ง เจ เค ไงแต่อันนี้ไม่ได้นามแก๊งไง
อ๋อก็คือลุงลุงจะเก็บสวยผมนะครับ
ใช่
คงคงให้ไม่ได้ครับลุง
โอ้โหมันไม่มี เจ เค ก็คือให้ไม่ได้เลยแค่ลุงของงอกคนเดียวคือไม่ให้เลยโหเดินไปบ้าลุงบุญทรง
คงให้ไม่ได้จริงๆอะครับลุงนี่ลุงนี่ลุงจะพักพักร้อนจริงๆหรือเปล่าครับเนี่ย
มันก็ถามไปกันแหละเอาจะให้หรือเปล่า
หรือว่า
แป๊บนึงนะครับดักลี่
จุดมันจี้จุด
ยังไม่มียังไม่มีเงินเลยครับลุงช่วงเนี้ย
มาก่อนไหม
ผมว่าลุงพักร้อนก่อน
สองหมื่น
ขอสักแสนได้เปล่า ก็ไหนๆขายยาอยู่แล้วก็ถือว่าผมเป็นก็คนเก่าคนแก่ก็ถือว่ายังน่าจะมีอิทธิพลอยู่หรอมั้ง ยังไม่ได้อยู่ในนาม เจ เค อ่ะ
รอรออยู่ที่พี่
น่าจะยังมีบารมีอยู่ครับผมว่า
เออ
เราต้องมีผู้ผู้ติดตามอยู่แล้วครับ
นี่ไงผมก็มีผู้ติดตามมาอยู่นี่ไงสามคน
โอ้โหตัวตึงทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
แน่อยู่แล้ว ได้เปล่า
ตอนนี้ตอนนี้มีอยู่แปดพันครับ
โอ้ย
เพราะผมพกผมเออผมตั้งผมตั้งกฎตัวเองว่าผมพกเงินไม่เกินหมื่นครับเพราะถ้าเกินหมื่นผมลงบาคาร่าหมด โดนบาคาร่าไปประมาณสี่ล้าน
ตอนนี้ถามถามคนในแก๊งให้หน่อยเดี๋ยวว่าไอ้คนที่มันชื่ออะไรนะเซิร์กไอ้ที่มันเผารถผบเม้งอ่ะ
วันช็อตอ่ะต้องถามแจ็คเรื่องชื่ออ่ะ
แจ็คมันชื่ออะไรนะแจ็ค
วันช็อตใช่ปะ
ไม่ได้พูดครับ ไม่ได้บอกชื่อ
แต่วันช็อตแน่ๆเขาบอกว่ารวมเข้านครบาลด้วยเขาระบุอย่างนี้เลย
ก็ ตาเตอนี่
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองถามให้ครับ
ไปพี่
ขอเงินแดงหน่อยเดี๋ยว
สภาพไม่มี ดูก่อนมีสองพันนะเอาไหม
โอ้ไม่มีเราไม่มีเดี๋ยวกูต่อยเมื่อวานกูเห็นสามร้อยโลขับกัน
กูถ่ายให้ดูไหมกูถ่ายให้ดูไหม
แล้วมึงขึ้นเสียงทำเหี้ยอะไรโง่ไอ้เหี้ยแล้วมึงขึ้นเสียง
ลูกโซ่
ทำเหี้ยอะไรควาย
ตอนตอนกลางคืนเลย
คอ
หน้าตีน
ไม่ไม่ไม่ผม
มาดามลุงมาดามมาดามผมเห็นผมเห็นมาดามเมื่อคืนกันโคตรเยอะเป็นกองทัพอ่ะ
ไอ้ไรเศษตังค์อ่ะ
วันนี้เขาบอกไม่มาวันนี้พรุ่งนี้ก็บอกไม่มาเหมือนกัน
เอาเหรอ
หยุดวันนับวันนับวันไว้นะถ้าไม่มา เชื่อ
มึงก็นับไปดิ
ขาดทุนที่หาย
ลุงขอตังค์หน่อยดีเอาดี
ลุงครับผมว่าผมว่าเมื่อกี้เราเราเข้าใจผิดกันนิดหน่อยครับลุง
ว่า
ผมโอนผมโอนเงินผิดอะลุง
เท่าไหร่อ่ะ
ก็ ลุงต้องให้ผมอีกอ่า
อ๋อเออว่ะ
ใช่ใช่
ก็ไม่ให้อ่ะ
อ่าได้ครับลุง
เออลุงส่งเป็นเรื่องใหญ่เลย
แสนสองแสนไม่มีปัญหาหรอกมั้ง
เออ คนเขามาพักผ่อนนะ
ให้ไม่ได้จริงๆครับลุง
อ๋อพอไม่มีคาราวานแล้วคือก็คือไม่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 นี่เลยว่างั้นเถอะ
วันนี้ว่าผมโอนโอนผิดอะดิลุง
โอนผิดไปเท่าไหร่
เท่าไหร่
เมื่อกี้ให้มาสี่แสนใช่ไหม
สี่สี่แสนเมื่อกี้ให้เป็นสี่แสนห้าครับลุง
เอ้าผมก็จ่ายพระเจ้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมผมเป็นคนจ่ายค่าเทรดครับลุง
ใครจ่าย
ผมจ่ายค่าเทรดครับเมื่อกี้
ใช่เหรอ
จ่ายทำไม
ใช่
ลุงก็ไม่โดนจ่ายดิ
เมื่อกี้ผมโอนไปแล้วครับ
ลุงก็จ่าย
ไปแล้วเมื่อกี้สอง
ลุงก็จ่ายตะเกียโอ้ยเห็นลุงจ่าย
เขาก็จ่าย
ต้องให้ตัก
ตะกี้เห็นลุงถ่ายตะเออก็ไม่บอกขอมันคืนเองสิ
เออมันขอมาคืนเองดิแต่ผมไม่จ่ายอ่ะ
ขอคืนเอง
เออลุงส่งนะ
เออนิดหน่อยหน่อยเอง
ก็ถือว่าให้
บาคาร่าบาคาร่าสิบตาได้คืนแล้วเก่งเสมอนี่
จ่ายได้
ไม่ครับไม่ไม่ได้
ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้เลยครับ
ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วจะตายอยู่แล้วดิแก่ขนาดเนี้ย
คงรับของครับลุงมีไหม
โอ้ยตายก่อนตายก่อนก่อนตายก่อนได้ใช้เชื่อผมดิ
ก็ต้องมันก็ต้องมีแบบอาวุธที่ได้ใช้บ้างอาวุธที่ใช้เพิ่มอะไรเงี้ย
ว่าไง
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ลุงลุงได้โอนไอ้นี่ไปป่ะครับค่าเทรดอะค่าเทรดได้โอนไหมสองแสน
ไม่ลุงลุงลุงบุญส่งอ่ะเป็นคนโอนโอนมาให้ผมสองแสน
งั้นลุงต้องโอนโอนให้ผม
แล้วลุงให้
สองแสน
ลองเอ็กหรือเปล่า
สองแสนเอง
ว่าจะโอนให้ลองเอ็กก็ได้
หนีแล้ว
เอาไงวะตีไม่ต้องให้แม่งดีกว่าไอ้สัตว์
เออส่งหน้าเอาหน้า
เออไม่แพงสองแสนเองโอ้
ไอคนที่โอนมาให้ลือเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเลยคนนั้นที่ลือไปฝากเงินไว้อะอย่างน้อยเราก็ได้บัตรประกันไงเข้าใจปะแค่สองแสนเอง
สองแสน
บ้าน
ไม่แค่
บ้านตั้งกี่ล้านโอ้โห
โอ้บ้านผมว่าบ้านนี่น่าจะประมาณห้าสิบห้าจุดเจ็ดหรือเปล่าครับ
เออ
โอ้ยไอ้เหี้ยประมูลบ้านมาต้องสี่สิบกว่าล้านเลยสัตว์แค่เงินสองแสนแม่งงกไอ้เหี้ยดูดิ
สี่สิบหกล้าน
โดนโดนโดนบาคาร่าไปหลายล้านอยู่ครับ
อันนั้นคุณเล่นเองไม่เกี่ยวกับผมป่ะ
ไม่ค่อยมีตังค์ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ครับ
คาร่าก็เสียได้ให้ลุงหน่อยเป็นไรไป
ใช่ใช่ใช่
อ่ะคนละครึ่งทางได้ไหมครับลุง
ไม่ให้
ไม่ให้
อยู่
อืม
เออ
ได้ครับลุงลุงตอนนี้แล้วตอนนี้ลุงตอนนี้ลุงลุงไปอยู่ไหนครับลุง
อยู่ไหนก็ได้เรื่อง
ไปแล้วอ่ะ
เอา
เอาเอามีมีเช็คมีเช็คมีเช็ค
อยากรู้เฉยเพื่อแบบว่าไปเยี่ยมไปหากันบ้างอะไรเงี้ย
ไปเยี่ยม
มาพักอะไรเงี้ย
สั่งที่ส่วนตัว
เรียกว่า safe house ถ้าถ้าไม่ถ้าถ้าไม่เรียกว่า safe house เขาจะบอกแล้วมี safe house ไว้ทำไมมันต้องห้ามบอกจุดไง
จะมาขอลายทรงลายเซ็นผมไม่แจกนะ
อ๋อก็ไปแวะไปเยี่ยมบ้านอะไรเงี้ยครับลุง
ไม่เป็นไร
เอาเดี๋ยวว่าเอาขี้มาปาบ้านอีกเหม็นนะลุงส่งโอ้
เอออยากจ่ายเออแค่สองแสนเองจบจบไป
คนละครึ่งทางก็ได้ครับจะได้จบจบไปครับ
ไม่เอาไม่ให้
คิดเยอะๆคิดเยอะๆคิดเยอะๆเยอะๆจากสองแสนเป็นสองล้านมาร้องนะ
เต๋เต๋เยี่ยม
ใช่ครับสองแสนเป็นสองล้านเลยครับ
เต๋สี่คนไอ้ตีไม่มีจุดไอ้โก้
ตอนเนี้ย
เฮียอะไรเนี่ยพี่
มึงให้มาดูแลกูไม่ใช่เหรอ
ให้หน่อยนะ
ผมว่าลุงพักร่างกายก่อนดีกว่าหรือเปล่า
ทำไมร่างกายผมไปทำไมคุณนะ
เผื่อไม่มันเผื่อเผื่อว่าแบบว่าลุงเมื่อยไง
ดูกล้ามดูรอยสักด้วยเราจะปัง
คุณไปพักดีกว่าไม่ไหวหรอกจริง
ๆอย่าเลยอย่าเสี่ยงกัน
ผมผมกำลังมีไฟเลยครับตอนเนี้ย
ระวังโดนน้ำดับนะ
ว่าจำนะลุงบุญส่งว่าจำนะลุงบุญจำนะว่าจำแม่นนะเออลุงส่งพูดอะไรอ่ะ
ได้ผมผมผมก็จำไหมครับเนี่ยผมผมจำเก็บไว้ในใจแล้วครับ ตอนเนี้ย
เออเก็บไว้ดีเรื่องดี
ไอ้เหี้ยแจ็คอย่ายืนข้างมันสิ
ได้ครับลุง
ครับ
เออเห็นไหม
โชคดีโชคดี
เออ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวไว้เราเจอกันก็ได้ครับลุง
ได้ครับได้ได้ได้
เจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่เจอกันใหม่
ได้ครับ
พูดอย่างงี้เจอกันใหม่
เจอกันใหม่
มาก
แจ็คมันยืน
โทรเรียกพวกหรืออะไรปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแจ็คยืนข้างไอ้เหี้ยแจ็คยืนตรงอีกแล้วไอ้สัตว์เนี่ย
ไม่มีมีดเขาไม่มีมีดเขาเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีครับ โอเคครับ เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวเราเราเราไปไปคุยกันก็ได้ครับ
ได้
ได้ได้ได้เดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัย
ได้ โชคดีโชค
ครับผม
ดีโชคดีไอ้งอก
เจอกันเจอกัน
อย่า อย่าหา
ได้เลยครับ
เรื่อง
ได้เลยครับพี่งอก
เอาไม่เรียกลุงแล้วเหรอครับ
ไม่พูดอะไร
ใกล้ตายตอนไหนบอกผมนะครับ
ได้ครับลุง
เอาสองแสนไปไปไปฝังครับไปฝังฝังไว้ด้วย
ได้ครับแม็ก
แล้วเปลี่ยนสรรพนามไหมนะลุง มันเริ่มเปลี่ยนสรรพนามแล้วนะ
ไอ้เหี้ยแม่งโอนตังผิดไม่ให้กูเฉยแต่สองแสนไอ้เหี้ย